สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับมาแบ่งปันพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยครับมาที่รูปถ่ายของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับมาที่ฉากแรกเลยนะครับวันนี้มีเป็นรูปถ่ายครับหลวงพ่อกวยยันคู่ครับปีหกสี่นะพี่นะรูปบานนี้ครับมีประสบการณ์มากมายเลยนะครับประสบการณ์รอดจากอุบัติเหตุต่างๆนะพี่นะประสบการณ์ เอ็ม สิบหก ต่างๆนะครับสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับรูปยันคู่ฉากนี้ครับด้านหลังครับเป็นหลังยันหนุนดวงนะครับหลังยันหนุนดวงครับแผ่นยันรุ่นแรกเลยนะครับแบ่งบูชาให้นะครับบานละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับยันคู่นะครับพี่นะอ่าต่อมานะครับมาที่รายการนะครับรูปถ่ายครับหลังพระพุทธนะครับหลวงพ่อโตในวิหารครับปีหกห้านะครับรุ่นศิษย์มีครูนะครับด้านหลังแผ่นยันครูนะพี่นะอ่าปีหกห้ารูปบานนี้ครับหลังพระพุทธถือว่าเป็นฉากนิยมสุดเลยก็ว่าได้นะครับอ่าออกปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับบานนี้ครับแบ่งบูชาให้นะครับบานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับมียอดมาแบ่งปันแค่หนึ่งบานนะครับ ต่อมาครับมาที่รายการนะครับรูปถ่ายครับนั่งกระดานนะครับปีหกสองนะครับรุ่นศรัทธาบารมีนะครับรูปบานนี้ครับด้านหลังครับจะเป็นหลังยันดวงแก้วพระศิวลีนะพี่นะณชาลีติโชคลาภค้าขายดีนะครับนั่งกระดานปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับบานนี้ครับแบ่งบูชาบานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นั่งกระดานไปแล้วนะครับหลังตะวันปีหกสองก็มีนะครับหลังตะวันปีหกสองบานนี้ครับใช้แทนปีห้าแปดได้นะครับลายน้ำนะครับตัวเดียวกันนะครับลายน้ำเขานะครับลายน้ำแท้นะพี่นะดูที่เหนือศีรษะครับลายน้ำจะเฉียงลงเห็นได้ชัดเจนนะครับบริเวณลำคอหลวงพ่อท่านนะครับลายน้ำเฉียงชัดเจนนะครับสังคติท่านนะพี่นะก็จะมีลายน้ำแบ่งแยกนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าลายน้ำโซนดอกพิกุลนะครับสวยเลยนะครับลายน้ำเฉียงชัดเจนนะครับแท้ดูง่ายนะพี่นะรูปหลังตะวันปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองณชาลีตินะครับด้านข้างนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับจะมีเม็ดสีนะครับสีเขียวแซมแบบนี้เลยนะครับอองค์นี้อยู่ด้านบนนะพี่นะเม็ดสีสีเขียวนะครับเม็ดสีสีเขียวแซมอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะพี่นะ เม็ดสีสีเขียวแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นเม็ดสีที่เกิดมาจากลายน้ำนะครับสวยเลยครับแท้ดูง่ายนะครับแบ่งให้บานละสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับบานละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับต่อมานะครับมาที่รายการนะครับมาที่รายการรูปถ่ายหลวงพ่อกวยอุ้มบาทปีหกห้าครับบานนี้ครับสื่อความหมายเกี่ยวกับทางด้านครับมีกินมีใช้นะครับไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับเปรียบเสมือนมีคนอุ้มชูนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อท่านกำลังบิณฑบาตอุ้มบาตแบบนี้นะครับด้านหลังครับเป็นหลังยันครูนะครับบานนี้แบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่าบานละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับต่อมาครับมาที่รายการนะครับสุดยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับสมเด็จกฐินปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับสมเด็จรุ่นนี้ครับเป็นสมเด็จหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อท่านนะครับนำชนวนมวลสารเก่านะครับของครูบาอาจารย์ท่านไม่ว่าจะเป็นมวลสารเก่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับมวลสารเก่าหลวงพ่อโพนะครับวัดวังหมาเน่านะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังแบบนี้นะครับหลวงปู่จันทร์นะครับวัดคลองคูนะครับหลอมลงไปนะครับอ่ารุ่นนี้นะพี่นะเป็นรูปหล่อกฐินปีหกหนึ่งนะครับลันเลขกำกับชัดเจนนะครับสุดยอดประสบการณ์ครับรุ่นนี้เป็นประสบการณ์ทางด้านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับประสบการณ์ดีมากนะครับมีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะครับพี่นะอ่ามีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะครับวันนี้ได้มานะครับไม่มากนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละห้าร้อยนะครับอ่าแบ่งให้องค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสมเด็จกฐินปีหกหนึ่งนะครับของหลวงพ่อหวั่นครับสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะพี่นะทุกรายการการันตีวัตถุมงคลแท้ให้นะครับสมเด็จกฐินหกหนึ่งนะครับสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเจ้าสัวนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวปีหกสี่นะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นของนะครับหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วนะครับอ่าเหรียญเจ้าสัวรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเนื้อกรรมการนะครับตอกโค้ดกกนะพี่นะอ่าเป็นเนื้อนะครับอ่าเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับมหาชนวนแบบนี้นะครับอ่าด้านหลังมีไก่คู่นะครับเกี่ยวกับทางด้านโชคลาภดีนะพี่นะรุ่นนะครับรวยพันล้านนะครับอ่ารุ่นรวยพันล้านครับเจ้าสัววัดกลางบางแก้วปีหกสี่นะครับอ่าก็จะมีองค์นะครับราหูนะพี่นะอ่าราหูอมจันทร์นะครับอ่ามีลงยาขาวล้อมรอบองค์นะครับสมเด็จแบบนี้นะพี่นะล้อมรอบองค์เจ้าสัวนะครับใส่ตลับอย่างดีเลยนะครับใส่ตลับไมคอนนะครับใส่ตลับไมคอนนะพี่นะพร้อมบูชาได้เลยนะครับแบ่งให้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเหรียญเจ้าสัวงานพุทธศิลป์นะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้วปีหกสี่นะครับแล้วก็เหรียญเจ้าสัวปีหกสี่นะครับวัดกลางบางแก้วครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะ เหรียญแบบเจ้าสัวเลยนะครับรุ่นนี้เป็นของนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับปลุกเสกที่วัดประดู่ชิมพีนะครับวัดโคสิตรามวัดระฆังโคสิตรามแบบนี้นะครับรุ่นนี้ครับปีหกสี่นะพี่นะลันเลขกำกับชัดเจนเนื้ออัปปาก้าครับเนื้ออัปปาก้าเหรียญนี้แบ่งให้ห้าร้อยบาทนะพี่นะปีหกสี่ครับเนื้ออัปปาก้านี่ถือว่าหายากสุดๆนะครับอ่าองค์นี้นะครับแบ่งให้ห้าร้อยบาทนะพี่นะเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญมหาปราบนะครับเหรียญมหาปราบนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกมหาปราบของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงมหาปราบนะพี่นะเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณรุ่นมหาปราบนะครับหลังยันกระบองไขว้นะครับรุ่นนี้ครับใช้แทนเหรียญใหญ่มหาปราบนะครับปีห้าหกได้เลยนะครับรุ่นนี้ออกปีห้าหกครับออกพร้อมกันกับนะครับเหรียญใหญ่รุ่นมหาปราบนะพี่นะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะพี่นะเด็กคล้องกำลังดีเลยนะครับเม็ดแตงมหาปราบสุดยอดประสบการณ์นะครับเม็ดแตงหลวงพ่อหวั่นรุ่นนี้ครับสวยนะพี่นะแต่ก่อนเล่นกันนะครับองค์องค์หนึ่งต้องมีเจ็ดแปดร้อยนะครับเหรียญเม็ดแตงมหาปราบหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปีห้าหกรุ่นแรกครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่นะเหรียญนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีให้นะครับเม็ดแตงมหาปราบหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับแกะบล็อกคมนะพี่นะ อ่าเหรียญเขาแกะบล็อกคมใบหน้าคมชัดแบบนี้เลยนะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเส้นผมนะครับแกะคมนะครับแกะคมชัดนะพี่นะรุ่นนี้ครับ อ่าแกะสวยนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีให้นะครับ ต่อมานะครับมาที่รายการพระกันผีมารวิชัยนะครับรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับออกในนามวัดเดิมบางคงคารามนะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกนะครับพร้อมกันกับนะครับพระนะครับเหรียญกตัญญูเดิมบางนะครับแล้วก็วัตถุมงคลที่นะครับหลวงพ่อวิชัยนำเข้าร่วมเสกนะพี่นะพระกันผีพิมพ์หลวงพ่อวิชัยแบบนี้ครับพิมพ์เดียวกันนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยครับทางวัดเดิมบางท่านนะครับได้มอบนะครับอ่าได้มอบพิมพ์พระกันผีพิมพ์นี้ขึ้นมาครับอ่าแล้วก็จะสร้างให้กับหลวงพ่อวิชัยเนื่องด้วยอายุวัฒนมงคลในปีหกสองนะพี่นะอ่าเป็นพิมพ์เดียวกันแต่องค์นี้เป็นพิมพ์ว่านกันผีของหลวงพ่อกวยนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยบาทนะพี่นะอ่าองค์ละสองร้อยครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรันเลขสามเจ็ดแปดนะพี่นะอ่ารันเลขกำกับชัดเจนผมได้มาทั้งหมดสี่องค์นะครับองค์ละสองร้อยนะพี่นะพระกันผีชุดนี้ต้องแยกมาจากชุดกรรมการนะครับ อ่าต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเตารีดนั่งจับเข่าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับองค์นี้ครับมีประสบการณ์มากมายเลยครับไม่ว่าประสบการณ์ทางด้านนะครับอ่ายิงไม่เข้านะพี่นะมหาอุดต่างๆนะครับรุ่นนี้ครับเป็นนะครับอ่าเป็นพิมพ์นั่งจับเข่าของหลวงพ่อหวั่นในปีห้าสามนะครับอ่าพระนั่งจับเข่าประสบการณ์ครับแบ่งให้เหรียญละนะพี่นะองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่าองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบครับอ่าแล้วก็นะครับพิมพ์นะครับนั่งขัดสมาธิก็มีนะครับอ่าเป็นปีเดียวกันนะครับพิมพ์นั่งขัดสมาธินะพี่นะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ รุ่นสุดยอดประสบการณ์เลยก็ว่าได้นะครับรุ่นนี้ครับ อ่าต่อมานะครับมาที่สมเด็จนะครับอ่ามาที่รายการนะครับสมเด็จกริ่งนะพี่นะรุ่นนี้เป็นของหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับสมเด็จรุ่นนี้ครับออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับอายุวัฒนมงคลนะครับของหลวงพ่อจ้อยนะครับรุ่นนี้ครับแปดสิบสามปีนะครับหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรปีสี่แปดนะครับรุ่นนี้ครับ สวยเลยนะครับเป็นพระสมเด็จหลังแบบของหลวงพ่อจ้อยเนื้อผงน้ำมันนะพี่นะ อ่าสมเด็จเนื้อผงน้ำมันอุดกิ่งนะครับสมเด็จรุ่นนี้ครับเขาจะอุดกิ่งนะครับ อ่าถ้าเขย่าจะได้ยินเสียงนะพี่นะ อ่าอุดกิ่งนะครับเป็นพระสมเด็จอุดกิ่งปีสี่แปดหลวงพ่อจ้อยครับทันหลวงพ่อจ้อยปลุกเสกครับพี่นะองค์นี้นะครับแต่ก่อนนี้องค์องค์หนึ่งต้องมีห้าหกร้อยนะพี่นะอ่าองค์นี้แบ่งให้นะครับสองร้อย ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสมเด็จหลวงพ่อจ้อยอุดกิ่งนะครับรุ่นนี้ถือว่าพบเจอได้น้อยมากนะครับอ่าองค์นี้นะพี่นะ อ่าต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ พิมพ์คะแนนนะครับวัดพระปางนะครับรุ่นนี้ครับพิมพ์คะแนนวัดพระปางปีหนึ่งห้าครับหลังมินะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นพิมพ์ลึกนะครับคะแนนหลังมิพิมพ์ลึกนะครับรุ่นนี้ครับใช้แทนพิมพ์ใหญ่ได้นะครับพิมพ์ใหญ่เล่นหากันหลักพันครับพี่พิมพ์เล็กยังจับได้นะพี่นะพิมพ์เล็กนี้แบ่งให้หกร้อยบาทนะครับคะแนนหลังมินะพี่นะของหลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้หลวงพ่อกวยเสกนะพี่นะ หลวงพ่อกวยหลวงปู่โตะร่วมปลุกเสกครับคะแนนหลังมิพิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ลึกกับพิมพ์เล็กนะครับอ่ากับพิมพ์ขออภัยครับพิมพ์ลึกกับพิมพ์ตื้นนะครับอ่าแยกยังไงครับอ่าพิมพ์ถ้าเป็นพิมพ์ลึกนะพี่นะเอวนะครับอ่าเอวก็จะนะครับอ่าเอวเขาก็จะประมาณนี้นะพี่นะอ่าพิมพ์ส่วนพิมพ์ตื้นนะครับพิมพ์ตื้นเอวเขาจะบางกว่านี้นะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังครับปั๊มลึกชัดเจนแบบนี้นะครับอ่าพิมพ์ลึกด้านหลังมิเขาจะปั๊มลึกชัดเจนนะพี่นะ สวยเลยนะครับเอาไปองค์ละหกร้อยนะครับการันตีวัตถุมงคลแท้ให้นะครับคะแนนหลังมิหลวงพ่อกวยเสกครับพี่นะพระดีราคาจับต้องได้นะครับ รายการต่อมานะครับมาที่เหรียญหลวงพ่อแสวงวัดหนองอีดุกนะครับวัดอารีทวีวนารามนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อแสวงวัดอารีทวีวนารามครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้หลวงพ่อกวยมาร่วมเสกให้นะพี่นะลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับมาร่วมเสกนะพี่นะรุ่นนี้ครับหลวงพ่อแสวงวัดหนองอีดุกนี่แบ่งให้นะครับแบ่งให้เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ แบ่งให้เหรียญละสี่ร้อยเท่านั้นนะครับหลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกนะครับแท้ดูง่ายครับเหรียญจะคมนะครับแล้วก็จุดจ่ายตังอีกหนึ่งจุดเลยครับดูที่บริเวณนะพี่นะองค์ของพระพุทธนะครับ ดูที่บริเวณบริเวณนี้นะพี่นะเราจะเห็นเป็น ถ้าเราเอียงแสงชัดเจนเราจะเห็นเป็นสายฝนนะครับ เราจะเห็นเป็นสายฝนนะพี่นะบริเวณพระพุทธนะครับ เดี๋ยวต้องใช้แสงในการเอียงหน่อยนะครับเป็นสายฝนนะครับบริเวณนี้นะพี่นะแท้ดูง่ายเลยนะครับจุดจ่ายตังคร่าวๆนะครับหลวงพ่อแสวงวัดหนองอีดุกนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรุ่นแรกครับเขาจะมีรุ่นแรกแล้วก็รุ่นสองนะพี่นะ องค์นี้เป็นรุ่นแรกนะครับต่อมานะครับมาที่หลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับยุคต้นหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปลุกเสกนะครับรุ่นนี้เป็นพิมพ์ปืนแตกนะพี่นะพิมพ์ปืนแตกของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ องค์นี้ครับยุคต้นนะครับออกพร้อมกันกับนะครับหลวงพ่อเพชรวัดคลองคูณนะครับองค์นี้นี่แบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อหวั่นเสกนะครับยุคต้นครับรุ่นปืนแตกนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับมอนะพี่นะ อ่ามอกระดูกนะครับอ่ามอกระดูกนะครับเล่มนี้ครับเป็นเล่มใหญ่นะพี่นะมอเล่มใหญ่ครับมอกระดูกหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับหายากฝุดๆนะครับรุ่นนี้นะพี่นะหายากมากนะครับอ่ารุ่นนี้ครับเป็นมอนะครับแร่เหล็กน้ำพีนะครับอ่ามอกระดูกช่ำๆเลยนะครับอ่ามอกระดูกช่ำๆเลยนะพี่นะแร่เหล็กน้ำพีนะครับตอกโค้ดหลวงพ่อหวั่นชัดเจนนะครับ ต่อโค้ดหลวงพ่อหวั่นชัดเจนครับออกในช่วงวาระปีห้าเก้านะครับ รุ่นนี้ครับมหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนะพี่นะ เป็นแร่เหล็กน้ำพีแบบนี้ครับหลวงพ่อหวั่นปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังครับสร้างน้อยมากนะครับมหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับแร่เหล็กน้ำพีอุดผงเก่านะครับ อุดผงเก่านี้แบ่งให้ครับเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทละกันนะครับแบ่งให้เลยนะครับเหล็กน้ำพีนะพี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปีห้าเก้านะครับอ่าเล่มกระดูกช่ำๆเลยนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะ อ่าสวยเลยนะครับ มอหลวงพ่อหวั่นเหล็กน้ำพีครับ ตีกัดนะครับอ่าตีกลัดตีเล่มสวยเลยนะครับ แบบนี้นะพี่นะ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับอ่าพระนะครับสุนทรีวานีวัดสุทัศน์ครับปีห้าห้านะครับเกจิเสกสามร้อยคณาจารย์นะครับอ่าเกจิเสกสามร้อยคณาจารย์ครับเนื้อนวะโลหะเททองโบราณผิวไฟนะครับแบ่งให้องค์ละนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพระสุนทรีวานีนะพี่นะรุ่นนี้ครับออกวัดสุทัศน์นะครับ ต่อมาเลยนะครับมาที่พระสมเด็จปีสี่หกหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับรุ่นนี้ครับเป็นพระสมเด็จของหลวงปู่พิมพ์นะครับวัดพฤกษวรรณครับสายหลวงปู่นายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับหลวงปู่พิมพ์ท่านนะครับรุ่นนี้เป็นพระมวลสารเก่าของหลวงปู่นายนะครับมวลสารเก่าหลวงปู่นายเยอะมากครับหลวงปู่พิมพ์เสกนะพี่นะ สมเด็จนะครับรุ่นนี้แบ่งให้สองร้อยบาทนะครับปีสี่หก อ่าต่อมาครับมาที่รายการตะกรุดนะครับขุนแผนสะกดทัพนะครับ ขุนแผนสะกดทัพหลวงพ่อเอิบนะครับวัดซุ้มกระต่ายครับเกจิชื่อดังชัยนาทนะพี่นะรุ่นนี้ครับมีรอยจานของหลวงพ่อเอิบท่านด้วยนะครับอ่าขุนแผนสะกดทัพนะพี่นะหลวงพ่อเอิบวัดซุ้มกระต่ายนี้แบ่งให้สามร้อยบาทนะครับ อ่าแบ่งให้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ อ่าต่อมาเลยนะครับมาที่รายการรูปหล่อครับ อ่ารูปหล่อองค์นี้ครับเป็นรูปหล่อของนะครับหลวงปู่จันหอมนะครับอ่ารูปหล่อทองเหลืองหลวงปู่จันหอมอุดผงมวลสารเก่าครับพลอยเสกหินวิเศษต่างๆนะครับมวลสารเก่าเกษาธนบัตรแบบนี้นะพี่นะอ่ามีกล้องเดิมครบนะครับหลวงปู่จันหอมนะพี่นะรุ่นเจริญพรนะครับอ่าหลวงปู่จันหอมนะครับอ่าวัดบุ้งขี้เหล็กนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยนะครับรุ่นเจริญพรนะพี่นะ อ่ารุ่นเจริญพรองค์นี้นี่เอาไปองค์ละสามร้อยบาทนะครับ อ่าองค์ละสามร้อยเท่านั้นนะครับหลวงปู่จันหอมนะพี่นะอุดผงเก่าอุดตะกุดนะครับฝั่งมวลสารแน่นๆเลยนะครับหลวงปู่จันหอมครับ อ่าต่อมาครับหลวงปู่จันทร์ครับหลวงปู่จันทร์ปีห้าห้าวัดคลองคูนะครับออกพร้อมกันกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินหลวงพ่อหวั่นปีห้าห้านะครับรุ่นนี้หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนปลุกเสกนะพี่นะอ่าเป็นรูปหล่อหลวงปู่จันทร์นะครับอาจารย์ของหลวงพ่อหวั่นท่านนะพี่นะ เจ้าวาดนะครับองค์ก่อนหลวงพ่อหวั่นนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ องค์นี้แบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ต่อโค้ดวัดคลองคูนชัดเจนหายากมากนะครับ อองค์นี้หายากมากครับพี่นะรูปหล่อหลวงปู่จันทร์นะครับ วัดคลองคูนปีห้าห้านะพี่นะองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับรูปหล่อหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อหวั่นครับหลวงปู่จันทร์มีกล่องนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อหวั่นนะครับยกช่อฟ้าก็มีกล่องนะครับปีห้าแปดนะครับรุ่นนี้ครับ ปีห้าแปดครับรูปหล่อพิมพ์นี้ปั๊มหนาเลยนะครับรุ่นนี้ครับทองแดงหนาๆเลยนะพี่นะรุ่นนี้ครับยกช่อฟ้านะครับยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนหลวงพ่อหวั่นแบบนี้นะครับ ยกช่อฟ้าหลวงพ่อหวั่นนะครับอุดผงเก่าลันเล่กำกับชัดเจนนะครับแบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ แบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรูปหล่อหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปั๊มนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับช่อหมูบันดาลโชคครับไตรมาสปีห้าแปดหลวงพ่อหวั่นครับ เนื้อตะกั่วแบบนี้ครับแบ่งให้ตัวละสองร้อยนะครับ แบ่งให้ตัวละสองร้อยเท่านั้นนะครับช่อหมูบันดาลโชคหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะ เนื้อตะกั่วครับสองร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญปกใบมะขามรุ่นแรกครับมหาเศรษฐีแปดสิบแปดปีหลวงปู่พิงวัดซับชมพู่ครับรุ่นนี้ครับออกปีห้าแปดนะพี่นะหลวงปู่พิงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าเหรียญนะครับองค์นี้เป็นเนื้อลมดำนะครับด้านหน้าเหรียญเป็นนาคปกแบบนี้ครับด้านหลังเหรียญเป็นหลังหงส์นะครับอ่าองค์นี้จะเป็นนะครับอ่าเป็นเนื้อนะครับ อ่าก็จะมีเนื้อลมดำนะครับมีเนื้อทองเหลืองนะครับอ่ามีเนื้อกะไหล่นะพี่นะอ่ามีเนื้อกะไหล่เงินแบบนี้นะครับต่อโค้ดกอแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีเนื้อนะครับอ่ามีเนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะครับเขาจะมีทั้งหมดสี่เหรียญสี่เนื้อนะครับอ่ามีสี่เหรียญสี่เนื้อแบบนี้เลยนะครับสวยนะพี่นะเป็นเหรียญนาคปกนะครับชุดกรรมการครับอ่านาคปกชุดกรรมการเนี่ยครับอ่าหลวงปู่พิงค์นะพี่นะแบ่งให้นะครับชุดละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับขุนแผนนะครับพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนะครับปีห้าเจ็ดครับชินบัญชรครับ ขุนแผนชินบัญชรหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนก็มีนะครับรุ่นนี้ครับผงมวลสารเก่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับขุนแผนผงพายกุมารแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นหลังยันกระบองไขว้ครับ หลังยันกระบองไขว้นะเอาไปองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบครับ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการครับ กำไลหินหลวงปู่มหาศิลาครับกำไลหินหลวงปู่มหาศิลาครับเหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะพี่นะมาพร้อมใบฝอยเดิมๆแบ่งให้ครับเส้นละสองร้อยนะครับ เส้นละสองร้อยบาทเท่านั้นครับโชคลาภดีนักแลนะพี่นะ แล้วก็กำไลหลวงพ่อหวั่นก็มีนะครับกำไลหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนเนื้ออัปปาก้าสุดยอดประสบการณ์ครับเหลือไม่กี่วงแล้วนะครับ แบ่งให้ครับวงละสองร้อยบาทนะพี่นะ วงละสองร้อยเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับกำไลประสบการณ์นะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดห้วยมงคลปีสี่แปดนะครับชุดปกใบมะขามนะครับครบหนึ่งปีนะครับรุ่นนี้ครับออกวัดห้วยมงคลนะครับได้รับวัตถุมงคลทั้งหมดแปดองค์นะครับเนื้อผงสามเหรียญห้านะพี่นะ แบ่งให้ครับชุดละสองร้อยห้าสิบครับเหลือสองชุดสุดท้ายนะพี่นะ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่สุขฉลองวิหารนะครับวัดศรีวิชัยวัฒนารามปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะพี่นะแล้วก็เกจิชื่อดังร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับ แบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบนะพี่นะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้ครับปีสามแปดนะครับมีกล่องให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาที่นาคปกนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่ปีห้าเจ็ดครับ รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนาคปกนะครับทันหลวงพ่อเสกนะพี่นะ ทันหลวงพ่อคูณท่านปลุกเสกครับเป็นเหรียญนาคปกเนื้อนะครับทองเหลืองแบบนี้ครับเนื้อทองเหลืองนะพี่นะ สวยเลยนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ อ่ารันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลขสี่ห้าสี่แปดนะครับเป็นพระนาคปกนะครับหลังยันหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับแบ่งให้ครับองค์ละสามร้อยนะครับอ่าองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับเหรียญนาคปกหลวงพ่อคูณนะพี่นะลงยาขาวครบรอบนะครับเก้าสิบเอ็ดปีหลวงพ่อคูณนะพี่นะ อ่ารุ่นนี้นะครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญเจ้าสัวครับปีห้าเก้าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับของหลวงพ่อหวั่นนะครับเหรียญเจ้าสัววัดคลองคูณเลขหนึ่งเจ็ดครับพี่เลขสองหลักนะครับ เลขสองหลักครับหนึ่งเจ็ดรวมกันได้แปดนะพี่นะ เหรียญเจ้าสัวหลังยันกระบองไขว้หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับปีห้าเก้านะครับปีห้าเก้าองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าครับ เนื้ออัปปาก้านี่แบ่งให้ครับสองร้อยห้าสิบนะพี่นะ แบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเหรียญสวยนะพี่นะเหรียญเจ้าสัวครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่เหรียญเจริญพรนะครับเหรียญเจริญพรปีหกสิบองค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเนื้อมหาชนวนครับ เนื้อมหาชนวนนะพี่นะต่อโค้ดชอช้างชัดเจนครับชนวนนะพี่นะ ต่อโค้ดชนวนชัดเจนนี่แบ่งให้สองร้อยนะครับ แบ่งให้สองร้อยบาทองค์นี้รันเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ครับสองร้อยบาทเนื้อมหาชนวนครับ แล้วก็ต่อมาเนื้อทองแดงก็มีนะครับเนื้อทองแดงก็มีครับ องค์นี้เป็นเจริญพรเนื้อทองแดงครับผิวสวยลุ้งนะครับ ผิวสวยลุ้งเลยนะครับเนื้อทองแดงแบ่งให้นะครับ แบ่งให้สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ สวยเลยนะครับเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญเจริญพรหลวงพ่อหวั่นปีหกสิบครับ องค์นี้เอาไปสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับมาที่นะครับรายการนะครับพระสิหิงนะครับรุ่นนี้ครับท้าวจตุคามรามเทพหลวงพ่อสุริยันจันทานะครับรุ่นนี้ครับเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อสุริยันท่านเลยครับปีห้าสิบนะพี่นะ พระผงนะครับท้าวจตุคามนะครับ องค์นี้นะพี่นะเป็นเนื้อผงนะครับพุทธคุณนะครับ สร้างน้อยมากนะพี่นะองค์นี้ครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับผสมผงเก่านะครับว่านดำแบบนี้นะครับด้านหลังครับเป็นหลังราหูอมจันทร์นะครับ แบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยบาทนะครับแบ่งให้องค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับของหลวงพ่อสุริยันนะพี่นะปีห้าสิบนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รายการรูปหล่อครับ รูปหล่อหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับรุ่นสร้างโบสถ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดีบุกนะพี่นะอ่าเนื้อดีบุกครับรูปหล่อหลวงพ่อหวั่นดีบุกอุดผงพลอยเสกเก่าครับรุ่นนี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับ อ่ารันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะพี่นะแบ่งให้นะครับอ่าแบ่งให้องค์ละสี่ร้อยนะพี่นะเนื้อดีบุกนะครับอ่าดีบุกแก่เงินแบบนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ อ่ารายการต่อมาครับสมเด็จนะครับอ่าสมเด็จกฐินปีห้าสี่ครับเนื้อผงของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะ อ่าเนื้อผงหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนแบบนี้ครับเป็นสมเด็จพิมพ์เดียวกันนะครับกับสมเด็จนะพี่นะ อ่าที่แกะบล็อกมาจากปีหกหนึ่งนะครับอ่าปีหกหนึ่งแบบนี้ครับสมเด็จปีหกหนึ่งเขาแกะบล็อกมาจากปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะพี่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับ รุ่นนี้นะครับ สมเด็จหลังแบบเหมือนหลวงพ่อวันนะครับแบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบครับ แบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะรุ่นนี้นะครับสวยเลยนะครับมีมาแบ่งปันหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้ครับปีหกหนึ่งแกะบล็อกมาจากนะครับพระผงพิมพ์นี้นะครับพี่นะ รายการต่อมาพระปิดตาหมดหนี้ครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับปิดตาหมดหนี้ครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับ ท่านหลวงปู่ทิมท่านปลุกเสกนะพี่นะ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนี่แบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับปิดตาหมดหนี้ครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับพี่นะ รายการต่อมาหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมปีห้าห้าครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนปลุกเสกครับออกวัดคลองคูนนะพี่นะออกวัดหนองดงครับ ออกวัดหนองดงครับเสมาเจริญพรครับแบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็พระปิดตาของหลวงพ่อวิชัยก็มีนะครับพระปิดตาหลวงพ่อวิชัยเนื้อดำใบลานครับเอาไปองค์ละสองร้อยนะพี่นะ ปิดตาปีหกหกนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลหกเมษาครับ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาครับพระปิดตานะครับเนื้อผงพุทธคุณหนึ่งร้อยแปดนะครับหลวงพ่อหวั่นปีหกสองก็มีนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีพลอยเสกเก่าของหลวงพ่อหวั่นท่านนะครับเป็นพิมพ์พระปิดตาแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้หายากมากนะครับปีหกสองครับมีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะครับ มีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะพี่นะ ด้านหลังนะครับด้านหลังครับก็เป็นหลังพลอยเสกเหมือนกันนะครับองค์นี้เนี่ยเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับราคาแบ่งปันให้เลยนะครับได้มาทั้งหมดสี่องค์นะครับ ได้มาทั้งหมดสี่องค์เท่านั้นนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับพี่นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถแคปรูปรายการนั้นๆนะครับส่งมาให้ผมนะครับทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ